เจอแล้วเจอแล้วเหมือนที่พิทัศน์บอกว่าถ้าตรงไหนที่มีอันเกี่ยมซอบหนึ่งใบๆเลย หอยหลักไก่ของพวกเราในวันนี้ที่หาดสำราญจังหวัดตรัง ให้เล่จัดจัดซ้ำตุ้ง สวัสดี FC เทรักกับพร้อมตอนนี้พิทัศน์โยเตหาดสำราญนะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนี่หาดสำราญถือว่าเป็นเทท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังบ้านเรา นอกจากเป็นเทท่องเที่ยวแล้วครับหาดสำราญนี้ยังเป็นแหล่งที่ว่าชาวบ้านเขาได้มาหาโบทรัพยากรที่มาจากท้องทะเลนะ วันนี้พิทัศน์และก็ทีมงานจะพา FC มาหาเรียกว่าของขวัญจากท้องทะเลชนิดหนึ่งนะนั่นก็คือหอย ลักไก่นี่ วันนี้นัดกับทีมงานไม่ขึ้นเขาก็ลงเล่ฟังหาดสำราญไล่คนครับพาไปเลยทีมงานก่อนแนะนำทีมงานให้รู้จักกันก่อนนะไล่คนน่าจะกุนหน้ากุนตานะครับทีมงานกุนอาปาฟังหาดสำราญของพวกเรา ปีจาระบีสวัสดีปีจาระบีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับคนนี้ พี่ล่วงแก
สวัสดีครับ
ไอ้จ้า
อ้าวโอ้ยมันเดิมครับ
ไว้มันเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้จ้า
ว่าไม่ว่าว่าคนหนึ่งอ้าวโอ้ยคนหนึ่งนี่เรามาตามมาอีกคนหนึ่งอยู่ในเล่ไม่อยู่ในที่เอ็นว่าได้ที่ดำ
อ๋อนี่ ที่
เราหันไป
ดำต่างเป้ไปแล้ว
อันเลยจ้าว่ามันมึนเลยจะมาเกเซียนโอ้ยตะเปาเลย
นี่ไปลองบอกตึงห้อยลักไก่ห้อยลักไก่ในที่ว่าเป็นห้อยเทมีมากที่หาดสำราญนะ
โอ้ยลักไก่ จ้าจ้าจ้ามันมีแต่นี่มันมาดังเดิมในกานู้นแหละยังกานู้นแหละในอยู่นี่พอมันมีราคาขึ้นก็มันก็หมดไปแต่ครับอย่างกินได้เลย
ก็ยังพอหาได้
คือโอ้ยเขากินกันในกานู้นแหละ
เจ้าบ้านที่เข้ามาเหล็กเบอร์นี้นี่บางคนได้เป็น40-50 โลก็มีเรื่องนะ
จ้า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 
ได้เป็นทรอบเลยประมาณถึงโล
มันครับ
20-30 บาทว่างนี้
คือมันมีอ่านทุเราอ่านวัดได้หรอเขาแกงทำบุญได้นี่ก็มากันเลย
อ๋อมาคือมาห้าช่วยไปช่วยงานจะได้เป็นนั่นแหละ
ใช่ใช่มาคือไปทำงานใช่
อ๋อ
พูดถึงมันเป็นร้อยแต่ว่ากินร้อยแล้วแต่ว่าแต่เมื่อก่อนมันความแต่มันมากันเหมือนตอนเราเด็กๆแม่ได้แต่ว่าเรามาโอ้ยเอิญทำไม่ได้โอ้ยได้ก็คือโอ้ยเกย
เนี่ยถ้าเล่จากร่องรอยนี่ก็ริมหาดนี่มันเป็นนะพี่น้องนะ
ใช่ มันไป
นี่แต่เย็น99เป็นรีวิวนี่ร่องรอยห้อยลักไก่ไปตอนนี้น้ำทะเลลงไปประมาณครึ่งโลแล้วซึ่งเราต้องเดินเลยนะพี่น้องนะอย่างนี้นะ
ใช่ถูกแล้ว ไปหาพี่เลี้ยมกัน
ครับผม ปีเลี่ยมโยหนูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ปีเลี่ยมกำลังห้าห้อยตะเภาอยู่เดี๋ยวตามีเดี๋ยวจะได้เห็นหน้าตาของห้อยตะเภากัน
เออ ใช่ใช่ใช่ ได้เลยว่า
เดี๋ยวมาแลกครับสำหรับ FC บางคนพี่ตาเจียวว่าอาจจะยังไม่รู้จักนะห้อยลักไก่ว่ามันหน้าตาปันปรือนะเดี๋ยวจะพาไปแล่กันแล้วก็แนะนำวิธีการห้ากันการห้าก็ไม่ได้ยากนะไปรู้นะห้าห้อยลักไก่
ไม่ อยากครับ
ค
มันโยเป็นตีนี่เลยครับ ตีเดียวกันเลยแต่พอเราลงไปถึงตีมัน
ือทุกคนก็สามารถห้าได้นะไปลองนะ
ใช่ใช่ใช่ครับมันเหมือนว่าเลยเอาไว้เราเต้นได้เลยนะคือว่าทุกคนน่าได้เท่านั้น
ครับผม แต่ว่าก่อนที่จะห้อยลักไก่เราต้องเดินก่อนครับเดี๋ยวเล่ระยะตั้ง
ใช่
อัลละมะ ในน้ำมันนี่ไปลอง
เกถึงบ้านมะขาวไป
แกตึงก็มู่ไปนะ
<laughs> มัน แกตึงบ้านบังเกาเลย
นี่ครับทีมงานลาวลักไก่เลยนี่
เลยนะ
น่ากลัวนี่ทีมงานเรามาเป็นทีมงานเติบเลยนี่ไปล่วงแกครับปิจาระบีปลานแบงบางสั้น อุปกรณ์ปลอมเดี๋ยวมาเรียกความอุดมสมบูรณ์ของ หาดสำราญบ้านเราวงเล็บบ้านเรากัน นี่เราเดินทอดเกือกมาเลยชิวๆ เพราะถ้าใส่เกือกมันลำบากในการเดินถ้าสำหรับ FG คนไหนที่อยากมาหาหอยลักไก่นี่มันไม่ได้หาได้ทุกวันนะครับมันต้องแหล่ข้างขึ้นข้างแรมกันใช่ไหมพี่น้อง
คือน้ำใหญ่ครับ
น้ำใหญ่นี่คือประมาณกี่กรัมพี่น้อง
ก็เริ่มจาก10 4กรัมไปถึงประมาณสัก4กรัมครับ
10 เซถึงเซกรัม
มัน
นี่วันนี้ที่เรามาหานี่ตรงกับแรมหนึ่งใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับมัน
ขึ้นเลยนะ
ขึ้น
ขึ้น1กรัมวันนี้การน้ำจะลงจุดประมาณตี 5เรื่อยๆวันเย็นตอนนี้เรามานี่ตีเซ่ได้การน้ำเดี๋ยวเริ่มลงเกือบจะหมดเลยโอ้ก้นเต็มมัดเนาะก้นหนังเป้เนาะแต่เป็นจุดเล็กๆตอนนี้เรามีมือโปรแต่เขามาห้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะแกมา standby ก่อนเราสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วแกมาห้อยตะเภานอกจากหอยลักไก่แล้วเดี๋ยวเราจะให้เลวิธีการหาหอยตะเภากันสั้นปอบแล้วครับตอนนี้บางสั้นปอบแล้วไม่รู้ปอบอะไรเดี๋ยวข้าไปเล่ที่เจออะไรเจออะไร นั่นเลยบางสั้น แต่ว่าไม่เยื่อ <laughs> ปูโย
มันเนื้อ
<laughs> บางท่านจัดแล้วครับอ้อยลักไก่ ไอ้เปลือกกันมันเลยครับนี่เปลือกอ้อยลักไก่แต่ว่าด้านในไม่มีเยื่อปูก็ไปอยู่อะไรเลยแล้วคือตอนเราเดินมันเราจะเห็นแบบเป็นผ่านปลายมาเลยคือแบบเอ็นอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่าจะเป็นโบอ้อยลักไก่แต่ว่าเป็นไม้เยื่อคือมีแต่เปลือกมาแล้วนะตึงกับโบปูได้จ้วนกับข้าวไปอยู่ด้านในเพื่อจ่ายเป็นเกราะกำบังเดี๋ยวมารอเล่ครับได้ข้าวว่าเวลาพบมันเขาจะโยเป็นฝูงเลยโยเป็นกลุ่มเลยคือเกี่ยมโลนงั้นเก็บมาแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวตอนนี้เรายังห้ามไม่พบนะครับว่าฝูงอยู่ตรงไหนนี่เจอแล้วเจอแล้วหอยลักไก่ย่อตัวเต้านี่ ตัวนี้ มีเหยื่อมีเหยื่อยังมีชีวิตอยู่เลยนี่เพื่อน ถ้าเทียบกับฝ่ามือนี่นี่ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะหอยลักไก่นี่บางเทเขาจะไม่เรียกหอยลักไก่นะเขาเรียกว่าหอยเดือยไก่หรือว่าทางปากกลางเจอเตซ่ากลเลยก็จะเรียกว่า หอยเจดีเพราะรูปทรงเขาเลยครับถ้าแหล่ เนี่ยถ้าแหล่มุมนี้นี่เหมือนเจดีเลยถึงกับแหล่บางมุมก็มันก็เหมือนโบเดือยไก่ได้กันแล้วนะนั่นก็เลยทำให้เขามีไล่เชื้อถือว่าเป็นหอยเท หาได้ง่ายครับในบริเวณของหาดสำราญแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีทุกหาดนะบางหาดก็จะหาไม่ได้เลยถ้าเทหาข้อมูลมาเทพังงาก็จะมีมากนะในโซนของพังงาในพื้นที่ไหนที่ว่ามีหอยลักไก่แบบนี้นะคอมเมนต์มาบอกทีครับได้แล้วเบิกเรือกแล้วเบิกเรือกแล้วได้มา1ตัวแล้วเดี๋ยวจะเดินห้ากันเรื่อยๆนะหอยลักไก่ เนี่ยครับถ้าสังเกตดีๆตัวที่ว่าก็มีเงี้ยอยู่เลยนี่ ตับมันนั่นนะว่าปีเหลี่ยมที่มันเราพบหอยไต่เป้าแล้วเดี๋ยวไปเล่ว่าหอยไต่เป้ามันจะอยู่ในปืนตีมันปลื้อนะมีการสังเกตมันปลื้อเหลี่ยมพบแล้วครับเอ้ยหอยท้ายเป้าไหนครับ
นี่วันนี้
โอ้นี่นะจุดก็เล็กมากนะปีเหลี่ยมนะ นี่ถ้าไม่สังเกตเต็มเลยไม่รู้เลยนี่
ลูกเล็กกันนะวะ
น่าจะหน่วยใหญ่ใช่ไหมครับ
มันมา จั่วมาไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยครับเดี๋ยวจะปรับแบงคุดเล่นะนี่ลักษณะของรูปังเอ้ยของหอยไต่เป้าคุดเล่มันไม่คุดเล่
ฮะมีตัวมีตัว
มันนะ
มีตัว
ไม่ใช่
เอ้ยโอ้ ของเตมีตัวจริงๆด้วย อีกแล้วหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่งตัวนี่จ้ะนี่ เขาจะโยปันนี้เลยนี่คือแบบแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ได้เลยในการหาคือแบบว่า เราสามารถมาเดินแบบสมมติว่าใครมาเที่ยวหาดสำราญหรือว่าเที่ยวหาดอื่นๆแต่มีหอยลักไก่นะ มาตัวเปล่าได้เลยอาจจะเอาตุ้งติดตัวมาสักน้อยช่องน้อยใช่ไหมครับไว้ใส่หอยก็คือสามารถมาเดินหาได้เลยเพราะว่าหอยก็จะ ตั้งอยู่บน เพินบนหาดเลยนี่เพื่อนสามารถหาได้แต่ว่าส่วนใหญ่ว่างนี้นี่ ไม่ได้เป็นฤดูกาลมรสุมนะครับหอยลักไก่เขาจะโยกระจัดกระจายกันคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหอยลักไก่ที่ว่าไม่มีตัวแล้วอาจจะมีโว่ปูไรเข้าไปอยู่ในนะนี่เราก็ซุ่มเหลือกยิบเหลือกไรมานะก็มาพบโว่ตัวแต่ยังมีชีวิตอยู่เลยก็สามารถพบได้ครับช่วงนี้ต้องใช้ความพยายามความอดทนนะคิดว่ามันไม่ได้เป็นช่วงฤดูกาลอันนี้คือช่วงเราอยากกินนี่ช่วงเราอยากฆ่านี่ช่วงนี้คือแบบก็เลยนัดทีมงานนัดไปร่วงเกนัดปีจระบีมาหาหอยลักไก่กันเพื่อได้รับไปรังสรรค์เมนูนะเดินหน้าเรื่อยๆครับ เอ้ย พี่บีปไหมพี่บีได้แล้วสองหน่วย ได้ครับบริเวณนี้ได้บริเวณนี้ได้เนี่ยไหมเขาจะโยนี่ เขาจะโหลแต่ห้วยมันเนี่ย แต่ว่าตัวแต่เลี่ยมๆมันก็จะ จมอยู่ในไส้ นี่
เนี่ยกัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้พี่บีได้แล้วเหรอ โอ้ยพี่บีเจอแล้ว เฮ้ย
นี่กับมันนี่มัน
นี่ก็มันกันนะ
กับมัน
คือตามชาวบ้านว่าถ้าว่าสายตาที่ชำนาญจริงๆงั้นเขาจะเล่ขี้มัน ขี้หอยลักไก่นี่ จะเป็นเส้น ส้มๆเรื่องๆอะไรแบบนั้นเลยจะโยรอบๆตรงนั้นเลยคือบริเวณที่หอยลักไก่เขาโยนะนี่นอนง่ายฟ้าอยู่ตุกตัวเลยนะพี่นะแต่มีชีวิตอยู่
มัน เดี๋ยวว่าได้หรอก
แต่เสตัวแล้วแป๊บเดียวเอ้ยเปรียบเลยครับตรงนี้เปรียบเลย โอ้สุดยอดพี่บีสุดยอดหอยเต้าตัวนี้หอยเต้าอะไรนี่
ก็ใหญ่เลยนะ
หอยใหญ่ พี่จาบีว่าหอยใหญ่ใช่ไหมหอยใหญ่โอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้วบอกแล้วครับว่าเกี่ยมตุ้งนึงหาได้ง่ายๆเลย
นี่มันครับ อันนี้
โอ้
มัน
นี่ตรงนี้กันไหมพี่นี่
กลับมัน
โอ้นุกแล้วนุกแล้วพวกเรานุกแล้ว เนี่ยถ้าสังเกตต่างเดินของเขานะพี่นะ
มัน
นี่ครับท่านผู้ชมสังเกตทางของหอยลักไก่ที่เขาเดินนะ นี่เราสังเกตเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นใช่ไหมเนี่ยถึงอันนี้ตัวหอยตรงนี้ เปียบตรงนี้เปียบตรงนี้ก็มี เห็นมาบอกแล้วว่าห้าได้ง่ายๆถ้าต้นไหนแต่ว่ามีนะถ้าต้นไหนไม่มีก็อยากเฮ็ดเดินแป๊บเดียวได้มาแล้วนึ่งกำมือเติบโอ้ เจอแล้วเจอแล้วเหมือนที่พิทัศน์บอกว่าถ้าตรงไหนที่มีอันเกี่ยมซอบหนึ่งใบๆเลยนี่ครับไอ้เลยจัดชัดเลยตรงนี้นี่คือหอยลักไก่ที่เราไม่ได้เซ็ตแต่อย่างใดนี่เป็นธรรมชาติบอกแล้วว่าเขาอยู่เป็นซอบซอบ โยกเกียร์เลยนะพี่น้องตรงนี้นะ
กาต้อง
โยกเกียร์เลยโชคดีมากๆวันนี้
ผมกาเตปีร่วงเดินมาปีร่วงเดินมาว่าเขาเกรกมัดห้อยเขา
ครับผม <laughs> พี่ล่วงเดินมาอ้วกก็กลอกแกลกเม็ดยังวะตอนนี้พลันแบงไม่เล่นกับแกแล้วครับพลันแบงกำลังเลือกที่จะเก็บหอยลักไก่เราจะเอาพอประมาณนะครับเอาเคี่ยมไปกินกันนี่ก็คือว่ามดกองนี้ก็เราเก็บมดนี่ก็เราเดินทางรับได้ <laughs> เรามดกองนี้นี่เต็มตุ้งเลยเดี๋ยวไปตัดหยิบอะไรนี่ นี่คือตุกตัวนี่ มีเงี้ยตุกตัวนะมีเงี้ยตุกตัวคือยังเป็นหอยที่มีชีวิตอยู่เลยบอกท่านผู้ชมเลยว่าเราไม่ได้หมักเตะกองไว้นะตรงนี้อันนี้คือธรรมชาติจริงๆแต่ว่าบางคนเล่อาจจะว่า ไปตัดเซตไปไม้เซตไอติมันมาเซตว่ากองไว้ไม้นะครับอันนี้ธรรมชาติคือบอกแล้วว่าเขาจะตกน้ำทะเลซัดมาแล้วก็เขาจะ ไม่รู้ว่าเขามารวมตัวกันไหมนะ
เขารวมตัว
น่าจะมารวมตัวกันแหละ
มันโยกครับปรันครับมันโยก
เหมือนว่าเขาจะมารวมตัวนัดพบกันได้ปะนั้นเลย
ถ้าว่า มัน
เดี๋ยวไปฟักทีมงานดับเพลิงกัน
เอาเลยเดี๋ยวเลย
เนี่ยครับปันแบงวันนี้ปันแบงทำงานอยู่ที่ดับเพลิงเทศบาลนครตรังนะครับปันแบงว่าได้มากๆวันนี้เดี๋ยวฝากทีมงานที่เทศบาลนครตรังกันนะ
เรียกว่าโยเตกระรังเตว่าตรงจองเราเลี้ยง
บอกว่า
กระรังจองเราเลี้ยง
อันนี้ใบถ้าเคยอีหมาไปตัดใบไม้ไว้ว่าตรง การังจองเราเลี้ยง
ต้อง
เลี้ยงมุมไหนก็ตรงนี่ เดี๋ยวนี้ โอ้ สุดยอดสุดยอดแล้วว่าตัวไหนแต่ว่าเล็กๆเกินเรามาเจอวันนี้เราก็เหงาไว้นะเอาแต่ว่ามันใส่ประมาณนี้ใส่เต่านิ้วโป้งใส่เต่านิ้วชี้ ไอ้ตัวเล็กๆเราปล่อยเขาไปเจริญเติบโตก่อนแล้วก่อยมาไม่เหล่า นี่ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดตรังมาเที่ยวหาดสำราญนะ เตรียมตุ้งมาเลยแล้วก็มาเดินหน้าหอยลักไก่รับรองว่าไม่ผิดหวังถ้าคุณมาเจอของบันเนียนะ
เดี๋ยวต้องยันเดิน
<laughs> ต้องยันเดินตะกิดลันแม่งว่า ต้องอย่าต่อคือเดินเรื่อยนี่เราเดินกันอยู่ประมาณชั่วโมงนึงท่านผู้ชมถึงจะมาพบ
รวมตัวไม่ได้กันเดี๋ยวติดเดินได้กัน
กองนี้นี่เราเดินไปชั่วโมงแล้วแหละก็ได้ไม่ถึง10ตัวที่ก่อนหน้านี้ ซึ่งอย่างที่พี่ทัศน์บอกก่อนหน้านี้ว่าถ้าว่าตรงไหนที่เขาโยนคือแบบเก็บรอบนึงแป๊บเดียว โอ้ ผมว่าพอ FC แล่มาถึงตอนนี้หลายคน คงจะตามอยู่ในใจแล้วว่าพิทัศน์ไปหาตรงไหนนี่ตรงไหนบริเวณไหนของหาดสำราญอันนี้ตามพี่ล่วงแกะแล้วพี่ล่วงแกะว่าก็เรียกโซนตรงนี้ว่าคลองลาตูถ้าเรียกคือเรียกบ้านนาทะเลตรงนี้ก็เรียกบ้านนาทะเลนะถ้าเคยมีโอกาสมาหรือว่าบางเป้นี่มาหาหอยลักไก่ก็ แนะนำตรงนี้ก่อนครับจริงๆมันก็ยังอยู่ตัวไปแหละแต่ว่าตีที่พิทัศน์พบตรงนี้นี่ก็เรียกว่าบ้านนาทะเลหรือว่าคลองลาตูนะลองตามชาวบ้านเล่ถ้าใครอยู่นอกพื้นที่ลองตามชาวบ้านบริเวณหาดสำราญเล่ครับว่าปีบริเวณคลองลาตูอยู่ตรงไหนก็เดินลงมาเลยนี่ตอนนี้พิทัศน์อยู่ห่างจากใจหาดเรา 700-800 เมตรเกือบโลเดินกันมาพวกเราซึ่งไม่ใจเราลงมาจากฝั่งตรงๆแล้วนะเราลงมาจากตาเนื้อเนาะเดินลงมาก่อนเดินลงมาถึงเหลียบหาดลงใต้มาเป็นโลลาว ก็เรียกว่าต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความอดทนในการเดินเดินไปชมวิวไป พอเก็บมันก็เกิดความกังวลขึ้นมาเล็กน้อยนั่นก็คือ ไก่อยู่ขึ้นกว้างแต่เดียว นี่หอยลักไก่ของพวกเราในวันนี้เตหาดสำราญจังหวัดตรังให้เล่จัดจัดซ้ำตุ้ง นี่ ไม่เสียเจอล่วงแกะหาดสำราญครับวงเล็บว่าหาดสำราญ <laughs> แล้วก็ปีล่วงแอบเล่งลั่งกลองว่าตามไม่ปอบนี่ เสียเจอนัดเลย <laughs> ว่าล่วงแกนี่ต้องห้อยตายสำราญอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้นี่วันนี้ล่วงแกเศร้าเลยแต่ว่าวันนี้ครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังถือว่าล่วงแกได้ทำหน้าที่ของชาวหาดสำราญได้อย่างสมบูรณ์แบบได้มาแล้ว3ตุงนี่ต่อเดียวครับภารกิจหลังจากนี้ของพวกเราก็คือการแบกอ้อยลักไก่3ตุงนี้ลบไปตีริมหาดปลอระยะทางน่าจะประมาณโลเรือว่างอีตึงเตจอดรถนะไป แบก ไอ้น้องไหนได้มาไหมไหนที่
จ้ามด้วย
บ้า สุดยอดไอ้น้องสุดยอด
หนูก็นุ่งได้ที่เปลือนู้น
ไอ้ที่ โว้ สุดยอดสุดยอดน้องกดไลค์ให้กดไลค์ให้ น่าได้มากไหมครับ ได้กี่ตัวแล้วนั่นแหละที โอ้ นี่ตัวเต้านะครับตัวนี้นะ
ค่ะค่ะ
อันคืออุปกรณ์ใช่ไหมครับในการหน้าไว้
ค่ะค่ะ
อ๋อเห็นได้แล้วนะว่ามานานแล้วไหม
ได้เลย
นานเลยโลกกี่บาทเลยครับใกล้บ้างนี่
ดูตรงเลยอ่ะ
205เลยเหรอโอ้ และแล้วที่บ้านเราก็ป๊อป โอ้
<laughs> แล้วมันเป็นร่องรูเหมือนอะไรเหรอ
จริงอะ
มัน
แต่ว่าเป็นอ้อยลักไก่
เออ
โอ้ และแล้วที่บ้านเราก็ป๊อป อ้อยลักไก่ เหมือนเดิม ซึ่งรอปลาไปนิดนึงมันจะรุดเลยเดียว สวยไหมครับบรรยากาศยามเย็นที่หาดสำราญนะถ้าเคยแต่ชอบเที่ยวชายหาดเที่ยวทะเลแล้วก็ไม่ชอบความพลุกพล่านไม่ชอบที่คนมากๆการแนะนำเลยครับหาดสำราญเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะมีร้านอาหารมีจุดที่ว่าทางการเขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนได้นั่งกินได้กันนะแต่ว่าคนไม่พลุกพล่านเหมือนกับหาดปากเมงถ้าเป็นจังหวัดตรังเขาจะไปหาดปากเมงได้กันมากใช่ไหม อันนี้ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนเราก็มาเลยครับหาดสำราญมีรุงกินน้ำกัน บรรยากาศมันเปิดเควกเหลือเกิน มีดวงอาทิตย์กำลัง ตกน้ำ อัลละมะว่างอีตึงตีมาเนอะนานละมาไปแล้ว
ประมาณสัก 3 นาที
3 นาทีแล้ว
ครับ
ถ้าไปล่วงมาก่อนเรานั่นไอ้บางจันเลยเดี๋ยวบางจันอยู่โอ้ยลักเกยมา
อู้ขาด
ตึงต่างหมดไหม
ทั้งหมดครับ
อ๋อบางจันไม่ได้หลักเต้ตุ่มเนี่ยมั้งนะไม่นะ <laughs> วันนี้ขอบคุณไปร่วมมานะครับเตะป้ามา
ได้ได้
ห้อยลักไก่หาดสำราญวันนี้
มันกวาก
นะ ถือว่าภารกิจวันนี้
สำเร็จ
สำเร็จนะ
<laughs> สำเร็จไปได้ด้วย
และต้นแรงนี่มีใจเสียเล็กน้อยนะพี่รุ่นนะตอนแรงๆนะ
ว่าไม่ได้แล้วทีเล็ก
นึกว่าคว้าวแล้ว
เที่ยเจอตายอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆถ้าว่าไม่ได้นี่เราต้องตอดกับหมาทำรานออกก่อนสักคัลิป
ม นยึด
มัน
แต่ไม่กดปลาดเดี๋ยวก็ไอ้นี่
ไม่ไกลปลาดอย่างห้อย อย่างห้อยไปเรื่องแกจำนานอยู่แล้วนะ
ได้ต้อง เกิดมาเผื่อโอ้ย
นี่ เกิดมาเปิดห้อยได้ไหมล่ะพี่เรื่องแกครับในฐานะที่เป็นคนหาดสำราญก็เชิญชวน FC ตีกว้างตีเล่อยู่นี่ว่าให้มาเที่ยวสำราญตี
ครับครับหาดสำราญมันเป็นพื้นที่สมบูรณ์นะครับอย่าไปเลยถึงความสวยงามของหาดแล้วมันไม่ค่อยมีมันเป็นตัวแหลม
ครับ
แต่ว่าก็คืออยากให้ทุกคนมาแล ตะวันตกดินแต่ว่าทีนี้เน้นอยู่แล้วคืออาหารทะเล
ครับ
หาดสำราญมีปูมี ปลามีไรมีอ้อยมันเอาไปห้าน
อาหารทะเลที่สามารถหาได้ใช่ไหมครับ
คือว่า ใช่จะมาอะไรแต่เมื่อถ้าเรามาปักพ้นก็คือมาเยอะบรรยากาศชายทะเล
แต่ว่าผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้
หนังกินข้าวเลย มัน
มันไม่ปลุกปลานั่น
ใช่ถูกต้องมัน
เออ
คือว่ามันเป็นหาดยาวมันคือเราจะเตียได้หมดคือจะมีหมู่บ้านจากประมง
ครับ
ตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นมั่ง
ครับ
คือเรามากก็คืออาหารทะเลเราได้กินแน่นอน
นั่นแหละ
ครับ
นะ
มัน
ถ้าเคยได้จบความสงบร่มรื่นของสถานที่
ใช่ ซึมซับบรรยากาศ
มันครับถึงตามร้านอาหารได้ก็มีหมดนะทำร้านพี่น้องนะ
ใช่แล้วนะอันนั้นอาหารมีตลอดครับ
ครับ
คือว่า คือถ้าว่ามาทำร้านเน้นกินว่าผมมา
นะ
ครับเน้นกินครับเน้นเอาบรรยากาศวันตอนเย็นๆในตะวันตกดิน
ครับ ความสงบของพื้นที่
ครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมาซึมซับนี่คือซึมซับวิถีชีวิตชาวบ้าน
ครับ
มาดูความอุดมสมบูรณ์ของที่นี้
ครับผม
นั่นนะ
นี่คำเชิญชวนจากปีล่วงแกอาจำรันนะครับนะขอบคุณปีล่วงแกมากๆวันนี้แหละครับปีจาระบีด้วยนะปีจาระบีไปไหนแล้ว
<laughs>
พี่จาบีขอบคุณมากนะครับวันนี้นะพี่จาบีนะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานพวกเราทุกคนครับที่มาในวันนี้นะขอบคุณมากพี่ร่วงทุกคนครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ แล้วเจอกัน คอมเมนต์มาเลยยายพี่ร่วงแกไปทำไรหลามาทำร้านคลิปหน้านะเดี๋ยวจัดให้พี่ร่วงแกจัดให้